เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 16:12 น.อนุชาเผยนายกรัฐมนตรีกำชับตำรวจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนในการดูแลความสงบเรียบร้อยยืนยันรัฐบาลไม่ได้ปิดกั้นการแสดงออกแต่ขอให้อยู่ในกฎหมาย 16:28 น.โฆษกกระทรวงการคลังเผยคนแห่ใช้สิทธิ์เราชนะแล้ว 29 ล้าน 9 แสนคนเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจทะลุ 69,000 ล้านบาท 16:36 น.อิทธิพลเผยพรรคพลังประชารัฐยังไม่เลือกคนนั่งเก้าอี้รัฐมนตรี2คนยืนยันเป็นคนในพรรคแน่นอน 16:48 น.ตำรวจอยู่ระหว่างขอศาลออกหมายจับ3บุคคลเผาป่วนหน้าเรือนจำคลองเปรมขณะเร่งตามล่าชายยืนฉี่บนตู้คอนเทนเนอร์ล่าสุด 16:51 น.จังหวัดปทุมธานีสั่งปิดโรงชำแหละหมูเจ๊หยบคลัสเตอร์โควิดใหม่เพื่อสกัดการแพร่เชื้อไวรัส เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup